ได้เวลาไปใส่เบ็ดครับ คือเก่าครับมื้อนี้หาอยู่หากิน นี่อ่า สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บอบอยงแล้วก็เบาเยนะครับมื้อนี้เราสิพากันมาใส่เบ็ดนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ที่ห้วยสำราญ คือเก่าครับเนี่ยปลาเข็งหน่อยนะครับมาลุ้นเบิ่งว่าสิติดบ่ห้วย ติดตัวนี้ <laughs> ข้างล่างนี่เบ็ดตัวนี้
กู
โอ้ย
ยเบ็ดก้อยเจ้าของ
โมโหว่ามีเบ็ดเสยวะ
โอ้โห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 บ่ได้เบิ่งคือกัน
ไอ้เหี้ยปลาเข็งยักษ์
หาโลมันได้นี่ หาโลก็บ่หักเลย
ใส่จุ่มๆเลยจังหน่อยครับ เพราะว่า มีมีปลาหน่อยนะครับพวกปลากระทงเนาะ อ่าโอเคประมาณนั้นนะครับ นี่
โหมันหายใจบ่ออก
โอเคตอนนี้งามนี่
มันจะกินหายใจบ่ได้ดี
ได้โอ้ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยเนาะ
กำลังแลนทีชิปเลย
โอ้โหตัวบักใหญ่แล้วครับ มึงมึงพี่น้อง
หืม
อ่ะโอ้โห ตัวใหญ่แล้วครับ
ไงทำได้เลย
ใหญ่กว่า ตัวมันก็ยังยาวๆเนาะคงจะแหละครับ
ตัวตึก
โอ้เกิดไม่หลุดไหม
จ้างก็บ่รู้แล้วเขาขอบตานี่
โอ้ เขามาใกล้ๆ ขอแบ่งมาแล้วแม่
บ่
โอ้กระซังเขาล่ะ ใส่กระซังหมาเนี่ย ผมอาการบ่ค่อยดีเลยครับผมบ่ค่อยสบายนะครับสั่นเลยครับตั้งแต่
ซีโนแวค
ฉีดซีโนแวคมานะครับโอ้
นี่คือการซีโนแวค
สั่นเลยครับนี่ให้บ่พยายามนะครับผมบ่ไหว ตายตายไป ลุ้นกันต่อไปครับ โอ้ย
เอาเครื่องย่างเลยมัน
โอ้ย
โอ้
โอ้ย สะใจสะใจไอ้ยา
อาเด้งเดินดิ้งดังเดินดิ้งดัง บ่มีหลุดบ่มีหลุด โอ้ย
มันก็เรือ
โอ้ยมาอีกแล้วนี่ โอ้
โอ
โหโอ้มาเวียแต่ร้านลงชิเลียน
้ งามงามครับ
บ่หอดลังแรกก็คือลัง <laughs> หอดเครื่องกลางนี่ โอ้ย
ต้องเอาก่อนนะครับมาสั่นรุด
นี่แค่ครึ่งครับนี่แค่ครึ่งเลย
โอ้หมาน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 ปะสองแต้มแล้วครับทางผ่าน เอาไว้ก่อนครับโอเคเดี๋ยวมาเสียบเนี่ยครับ โอ้
นี่หอดฟัง
ยโอ้ยพูดพูดหัวเร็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 ว
นี่หอดฟังโอ้มีเสียงงานแล้ว
แข็งเลยวะเฮีย เอาไปเลยเอา
เดี๋ยวไปดูไปดู เออชิลุดชิลุดชิลุด
โอ้ตรงนั้นแม่งวะ
อู้ขา
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เอาเยอะ
โอ้ไม่รุดนี่สิเต็มคำ
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าประมาทอย่าประมาท
หนึ่งสองสาม
เออ สองแต้มติดๆเลยครับ
ปาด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 คนละทางไงเนี่ย
คนเราฟังเนาะ โอ้มวนน้ำกันมวนกักเลย
ปาดปาด หมวดได้หรอก
โอ้ย ตรงเงาแม่งว่ะ
ขี้ไม่ได้เนาะบัดนี้ ก็ยังเขาเนี่ยนี่เนาะเนียนให้เงิน
สัตว์กันไปในป่าบ่
บ่ครับนั่น
เรียนขี้มึงอะ
เดี๋ยวใส่ครีม เอียงมันเหลึกเอียงเบ็ดมันเหลึก
อัดเต็มเลยวะเต็มแม็กเลยวะ โอ้
ป่องมันไข่ ป๊อดกินเร็วให้มันเนี่ยบอกแล้ว
สุดยอดแน่ง ปลาตัวงามนำ
มันหาติดซีโนแวคได้เจ้า
ได้ <laughs> ธรรมดาเลยเว้ยวัคซีนต้องฉีดเนาะ ฉีดก็หมดบ้านเว้ยบ่ฉีดจังไดดอก
มูนสอดพี่เลย
ลองงับมือเลย ก็สวมเต็มคำเลยแล้ว หมดแล้วครับผมก็กลับว่าแล้ว มันขาวยังหมด เมื่อกี้ไปถ่ายโหมดสโลว์ <laughs> เอ้ยตรงงานครับไอ้ มันมา
ปาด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  ไปหอดไทยบ้านน้องวันนี้เนาะ นี่แค่ใจกลางไอ้นี่
ที่ด้านหน้าพุ่นกับต้นไม้ทั้งหลายเห็นบ่ครับตัวหนึ่งเรามาอยู่นี่ตัวหนึ่งงามแม่งพอ เนี่ยปลาเข็งหน่อยครับ
นี่บ่หน่อยใส่ไงมันเลย
อืมมันมัน บอกอีจัดให้ครับ
โอ้ยสิบ่ทันไปยิง เห็นอยู่หลังนั่นนะ
ด้านหน้าเป็นยังไงครับ เนี่ยหมดบ่
มุดว่า หาทางกินหลุด ไม่เอาหลังนี้
เนี่ยเหลือครับหลังนี้ ใส่หกหกสี่ครับ
นี่อย่างวะ
ยังเหลือ
นี่ก็จะเงียนเหลือวะ หมดเวลากินนี่
สงสัย
เดือนเปียก น้ำเพื่อนน้ำเพื่อนน้ำเพื่อน
หลังไหนโอ้หลังคุณเอาไปเอากันเลยไปเอากันเลยไปเอากันเลยครับ
ไปถึงแล้ว ดาว
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไง พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะเบรกไปอยู่
โอ้ยยังนี่ โอ้คนนี้คนนี้
โอ้
โอ้คนนี้หลังอ่อน โอ้ยมันจะตัวใหญ่แห้ง โอ้ยดีดีเดียว เอาเป็นเรา
โอ้ย ปอบทางเลย กระโตงามอยู่แล้วครับคุณ
โอ้ย โอ้ย หลังมันหน่อย โอ้ยน้ำเพื่อนยังล่ะ อืมมันมีตัวจำแกงคือเจ้าเนี่ยวะ
ใจเย็นใจเย็น หลังสุปรากฏต้นยาวๆเว้ย
เนาะ บ่บ่ตุปูคือทางฝุ่นเนาะ
แม่น
ทางฝุ่นคือตุปูดิ
เราก็สร้างแขวนน้ำเนี่ยมาเทน้ำ
โอ้ยปลาคอหายแห้ง
บรรยากาศเย็นนะครับช่วงนี้ครับเฮ้ยลำห้วยเฮา
โอ้ยน้ำเพื่อน
เอาอีกแล้วครับด้านหน้าครับมาอีกแล้ว ถือบ่
มาแล้วมาแล้วปลามาแล้วปลามาแล้วปลามาอีกแล้ว
มัน
โอ้ ว้าวว้าว
อุ้ยตัวใหญ่เลยวะตัวใหญ่ครับของแท้ เย็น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 เดี๋ยวมันของมันของ
ดินเตรวดินเตรวดินเตรว
อุ้ยบักไก่เลย
เออ
อันนี้อันนี้ใหญ่ของแท้ครับ
บ่มีหลุด
ซ้ำแขนเลย ใหญ่แง่ว่ะโอ้โหยะ โอ้ย
โอ้โห
ซ้ำแขนเลยครับไส้นี่มาเริ่มเลย
โอ้โห โอ้โห ช่วงไข่ว่าท่านช่วงไข่
ตายเลย งานนี้ มวนอะไรครับมวนน้ำกันแน่มือนี้
มันก็เปิดยากครับวะ ใส่พริกไล่เว้ย
ไอ้กูพวกกดข้างเว้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่ยังครับซ้ำแขนเลย
โอ้สูตัวเมื่อกี้ว่าได้ดอกเบ็ดอยู่เงี้ยหมด
อันนี้ตัวนี้สองตัวโลเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ครึ่งโลเลยตัวเดียว
ถอดกรอบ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 
ตัวใหญ่
เยอะดีครับประคอหายแห้ง
หลุดกันต่อครับมา มวนอะไรเนาะ
ว้าว้า
เนี่ยเมิดบอลเนี่ยเมิดอาจจะเนี่ยเมิดครับ มอมีหิ้งน้ำเบ็ดเฮา มันไม่โคกแห้งบ่ได้เข้าไป
โอ้โหเห็นน้ำเพื่อนอยู่ โอ้ยล้างอยู่บ่ทันเขาเลยปรากฏหนึ่ง
ปลาคอกำลังออกจากบุงเด้ ตัวงามๆนะครับสูงแขนสูงแข้งนะครับขนาดสองตัวโลนี่หลาย เขาบ่ได้แล้วมืด ปลามันอยู่ในบุงเขาไปทางในเองสัน น่ะนั่นกระเบื้อกระเบื้อบ หลังแล้วแต่ว่าหลังนานนั่นละ
เออ
แมนบ่มีเบียดบ่
เพื่อพลมองเลย
บ่
ปุ่นเบ็ดเดียวพุ่น
ข้างหน้า แอตตาซีเนกา
มันก็คือปรากฏตัวตัว
อาการสลืมสลือแล้ว ข้อแห้ง
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันคือหยังเวโตโอ้ย ใส่นี่คือจังเงี้ยงเดี๋ยววะ
เออระวังระวังระวัง
มาอีกแล้ว
ใจหอยจะปอบมือเลย
มันทำไมไปเนี่ย งานไพ่คืน
ตัวงามเองเนาะ ปรากฏมานี่ เก็บเก็บเก็บ
อืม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  อืมอืมอืม
ตัวงามๆเลย
เอ้ยมีอีกบ่มีอีกบ่
เออ
น้องตัวเมื่อกี้น้อยนึง
ครับไซส์นี้โลร้อยห้าสิบครับ
อืม
ตัวใหญ่งามแม่งครับพิเศษเลย
สุดยอดสุดยอดนี่
มัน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 ไปลุ้นกันต่อครับโอ้สุดยอดอีกระยะทางอีกใกล้เหรอ
บ้า ใส่ไปกิโล นี่นึงสามร้อยมีดิ
ปลาตัวงามเลยตัวใหญ่แห้ง มีตัวบักบิ๊กไซส์เนาะ
อืม
ปลาคอสองตัวก็โลแล้วปลากดอีกครับสองโลพันแล้วตัวนี้ครับ
มันคือปลาโคหน้าปลาโคหน้ามัน มันก็มันอยู่ตัวนั้น
ครับ หลังตั้งนานเนี่ยเหลือครับ
อยู่บ่ดิ
ดินอยู่ แค่แน่อยู่
เขาทิ้งเงี้ยไว้ไหนเนาะ ไปไหนฮะฟ้าเขาทิ้งเงี้ยยิงเลยทิ้งเลย
ครับผมผมบอกเลยว่าทั้งเมฆทั้งนี้ผมมีคนกาใส่เลยครับ
บักเหลี่ยม
งูเหลือมหลายครับ อาลีก็มีแต่บักตุนใหญ่ๆนะครับส่วนนี้ครับ แต่ว่าเรา <laughs> เราไม่กลัวนะครับ
มาแล้ว
เห็นสี่ก็อุ่นใจเนาะมีแห้งยาวเลยครับ
โอ้ย ถ้าถือป้านั่นบ่มียานมา
มานี่คือ
มากระทั่งไว้ทางมันตัวอยู่พยุมันตัว
นี่พ่ายแล้วปาบ
มา
เสียงนะปุ๊กปุ๊กปักปักอยู่หมด
เอาขึ้นเรือลำไงอยู่วะ
อืม
บ่แม่นเรือใหม่นี่วะ
อืมมาได้
กองมาลงเลยวะ
เมื่อนั้นเขาพากันย่ามเนาะมันขึ้นหอดแจงกันเนาะมื่อนั้นเนาะ
อืม
โอ้มวนแห้งครับ หวังว่ามื่อนี้น่าจะขึ้นมื่อนั้นเนี่ยเด้อ
อืม
พาพี่น้องย่ามกันมวนๆเลยหอดแจง
อาจจะคืออาจจะคืออาจจะคือ เนี่ยบางหลังหุ่นเนี่ย
หลังๆว่ะ
นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแม่นอะไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยลูกฟองเอ้า เอ้าของของมันฟองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
เดี๋ยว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  น้ำน้ำค่อยๆน้ำน้ำค่อยๆน้ำ
ใจเย็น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  ใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้อง
ไอ้ เอาขึ้นเรือก่อน
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ เอ้ยอ่ะ
อืม โอ้โอ้ย
มีแต่บิ๊กไซส์เลยครับเมื่อกี้ล่ะ
เออ อืมอันนี้
โอ้แน่นอนแน่ว่ามื่อนี้
สุดยอดเลยเขาไต่ข้างมันไม่เหลือ
หมานาลีครับพี่น้องเอ้ย
ของสอดแจ้งกันอยู่ครับ
ครับ ถ้าเป็นมักดื่มซอยก็ไลค์ก็แชร์นะแม่ด้วยครับเด้อนี่ครับ
จวด
ผมเป็นกำลังใจให้ผมกับเบาเอนะครับมื้อนี้มวนมวนในกันเลย
โอ้ยมันด้นเลยเด้ว่าแต่มันด้นเลยเด้อาการแนวนี้ว่าแต่ อืมเปิดแน่เปิดแน่ ปีนว่าดีปลาคออีกปลาคอสิโดดออก ดอก ใส่ดีดีด้วย
กดกดไปกดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ลงไป ขอมีถุงมือขอมีถุงมือ
ใจหายแวบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยตาย
มันก็ยังขยับผีนั่นก่อนจะมาผี นี่
อันตัวล็อกกันไปใส่ตัวล็อกใหม่เขาล็อกกันไปใส่อ่ะ
นั่นแหละสลบอยู่
อ๋อโอเคครับ
ลองพิษมอง
ปลอดภัย
อืม
สุดยอดบรรยากาศและครับวันนี้ครับโอ้ตื่นเต้นแน่ครับแต่ละคลิป
เอ้ยแต่ว่าไงนี่สุดยอดเลย
ใหญ่ดีเว้ย
มีแต่หลังจมเว้ย
ม่วนกันเลยครับมื้อนี้มันมัน
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยบ่
เฮ้ย
เนี่ยเรือครับส่วนนี้
ตับตะระระตับตะระระ
ใครแน่ ไอ้ว่าปลาโดนะอยู่เขานี่ ส่วนนี้แต่ว่าเนี่ยเรือ
มันเป็นว่างเขาด้วย นี่หนาป้างบอกกล้ามา เฮ้ยหลังนั้น เฮ้ย
ทีนี้จะปอปอตั้งหนา
หืม
กระปะ
ยังไงไปปะ ไปเบียดปะ
บ่ตั้งหนาผู้
ไปเบียดปะ
อยู่นี่บ่มีเขาใส่บ่ได้ใส่
เสียงมันอยู่ข้างตรงนี้
อยู่ตั้งหนาพุ่นตอนนี้บ่มีเบียดเสียบบ่ได้ เอ้มีหลังนึงไอ้เสียบว่าไอ้เสียบที่ใส่ว่าเสียบเบาๆนะแบบว่าอาจจะเป็นถือกระดึงรถอ่ะ
หัวโค้งคุณ
บ่ มันมาอยู่ตั้งหน้าอยู่ทางนี้
บัว เสียงจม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 จุ่ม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 
หลังนี้นี่บ่
ของวะ
เอาไปข้างในบ่
อุ้ยหลุดว่ะหลุด หลุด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  โอ้ยของน้ำ โอ้หลุดหลุดหลุดมาว่าท่าน เจียมเจียมอยู่ยังวะ
ก็คอป่าวะ ถือวินบินเนาะ
เสียเสียแล้ว ลากกับ ยังโคตรน้ำมันอยู่เลี้ยว
ห้าทุ่มไปนี่คุณพี่หาทุ่มมัน
สี่ทุ่ม
ห้าทุ่มแล้วห้องออกมากับสี่ทุ่มแล้ว
จะกินเซ็กกินได้บ่ โอ้ยของงามใหม่
นี่เหลือส่วน
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วปลาช่อน ฮะ ปลายังวะ เฮ้
ปรากฏเด้น่ะมันปะนาง เฮ้ยเป็นรถบ่ เช็คเช็คเช็คสภาพ
ของลูกของของลูกลูกของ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  ดึงไว้นัง
โอ้ปะนางบ่
ปลาเสื่อม โอ้ว่าแต่ปลานางตัวแหลกเลยดี
รู้ได้น่ะ
บอลลูด อืมสวยงามมากครับสวยงามมากค่ะ
ปลาหนึ่งออนตัวแรกของเราครับ
ขึ้นเขา
ปลาเสื่อมหรือว่าปลาแดงภาษาไทยเลยนะครับ
ที่เห็นมือรวมมาอยู่
ไปซับไอว่านะ เห็นบ่
บ่บ่ มันบ่มีหมูเออบ่มีซีเรียสครับบ่มีซีเรียส
เอ้ย เอาละครับ โอ้ยมาเสื่อมมาเสื่อม
โอ้ยลูกปลาขาว เป็นแม่มันขึ้นอยู่
อย่าให้รุดได้ตัวนี้ของแสบเลยได้นี่
มันมันมันบ่หลายคือทางหุ่นเนาะทางหุ่นมีตัวใหญ่เนาะ
แม่น
นี่มันหน่อยว่ะเขาว่า บ่มีหลุด กดไว้ หมานี่ลีว่าสูเฮ้ย โอ้เสือก
ผู้สองผู้สองหลังตัวตัว เสือกิ้วเลยบอกโอ้ยเสือกิ้วเลย
เอาไกลไว้ได้อันตรายเด็ก
จริงจริงคือว่าป้าขึ้นข้างหลังของป้าขาว
ปรากฏ ปรากฏปรากฏ ไอ้ที่เขาไปเฮเขาบ่ได้ เบียดทาเบียดมันทีฮะ
โอ้ยอ่ะ เสือกพันเลย
ปอด คือเป็นตะมวนใช่ไหม
นี่เรื่องหัวคำครับ
เอสเอสเอส
แต่ว่าคิดถึงหัวคำหมดละ
เอสเอสเอส เอสสปริงบริโยกสปริงบริโยกนะ
ใส่งามแม่งเนาะ นี่ครับ ตัวงามเลยครับปรากฏเอา
เสร็จแล้ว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  เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ระวังระวังระวัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ถือปะดัง ยังยังเหลือวะ
ไปแห้งไว้ มันก็มาคล้องไว้ มันเคี้ยวมีคนทักทาย
โอ้หลังนั้นครับ โอ้จมจมพุ่นพุ่นตั้งนาครับหลังตั้งนา
อืม
เอ้ยอย่า โอ้หลังหนึ่งตั้งนากระถือ
งานเรียกกันงานเรียก
โอ้ย จมเลย
อืมเปล่าอยู่เรืออยู่ไปไกลมันสิแห้ง
โอ้
อย่าง
โอ้รุ่นใหญ่เลยอ่ะเอาอย่าเอ โอ้ โอ้
เดี๋ยวหอยจานให้เดี๋ยวหอยจานให้เดี๋ยว โดดขึ้นเรือเลยนี
โอ้
่
แห้ง
โอ้
เออ
ใหญ่แห้งในโซนนี้
ไอ้ยา
โซนนี้มึงถึงตัวใหญ่ทำนี่เลย
โอ้ นี่เดี๋ยวบักบิ๊กใส่เลยไหม โอ้โหแน่นอนเนี่ย ระวังนะระวังนะ นะครับ รุ่นนี้ประมาณสักสี่ตัวโลครับ มันหมันทางไหนมีบ่
อันมาเตือนเตือนนี่มันบ่มีของ แปนมันเปลี่ยน
<laughs> ปลาเนื้ออ่อนครับหลังนี้โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่
อืมอืม
ตัวงามอยู่ครับ
อืมอยู่ฟอง ถึงเนี่ยเดี๋ยวของเขาอะ ถือข้างนอกแล้วไม่ได้เข้าปาก
อืม นี่เรากำลังกิน
เส้นหน่อย เลื่อนลูกปลาขาวอุบ มันดิ่งจุดจอยจริง
เงียบเงียบเนี่ย
เหนียนปลาเค็มหน่อย
นะ เออ
อืมเอามีเอาใส่มือใส่มือ
ดูว่าขาว
ใส่มือเข้าไป อืม
เสียม
ดูป่ะ
เอามามาครับ ลุ้นกันต่อไปครับวันนี้อยู่กันยาวๆเลยม้วนแห้ง อ้าว โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับนี่ เอออย่าใส่ไหมจะใส่ไหม เนาะตัวงามไหมครับ บิ๊กใส่เลย ไปตั้งไหนเนี่ยยางไปตั้งไหน ยางไปหัวเรือ
ตืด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  นะของอะไรล่ะครับ เกี่ยวก่อน
ตัวงาม ตรงงามแม่งครับปรากฏเอา สุดยอดเลย
เนื้อเนื้อกินแบบเนื้อเนื้อเลยวันนี้
เอาลงน้ำไม่กระไดให้พายแล้ว ไป ประมาณครับ โอ้โห หนาว่าปลาเค็งวัน ปลาเค็งครับส่วนนี้
เขาดีเขาอยู่ดิเขามาโตกันเรื่อยๆ
อืม ไปครับกลับบ้านนอนแล้วครับเลิกแล้ว
เหมือนเช้าเหมือนเช้า
ตีหนึ่งแล้วครับมาหลุนกันบนเสาเนาะ
พักผ่อน
แจ้งแล้วครับ เดี๋ยวเวลาไปยามเบ็ด แต่เวลาไปยามเบ็ดครับ นั่นเกาะหางเสือนั่น ตอนนี้มายามเบ็ดนะครับ เหยื่อยังเหลือหอดเสาครับ เดือนมันหงายเนาะ ด้านหน้าครับเป็นแสงครับของพระจันทร์นะครับบ้านผมเกิดว่าเดือนหงายนะครับ มันแจ้งหอดเสาป้าสิบ่กินเบ็ดนะครับ ด้านล่างก็ยังจมสั่นปะทั้งหน้านะ ยังใส่จมสั่นบ่ เบ็ดลอยกว่าหลังครับต้นเสาครับบ่ถือจักโตเลยพี่น้อง ตาย
เวทีแกงว่า
อืมบ่เห็นจักโตเลยครับเงียบเลยเสาร์นี้
มาอีกแล้ว นี่ละเป็นหยังมันยังม้วนเลยนี่น้ำน้ำปลากิน มันบ่
นี่ครับป้าเฮากับผลงานโอ้ปลาคอ เอ้า ปลาคอไปใส่ตัวหนึ่งอี
จังหวะ
บ่เห็นไอ้ตัวหนึ่งปลาคอน่ะ
อี ล็อกไปไหน
บ่เห็น เห็นตัวเดียว
เออ
อ้าว
เอาขันก้างเงินบ่
ปลาคอเสียตัวหนึ่งว่ะ ตัวใหญ่ต่ำเสียไปเลยบ่เห็นแล้ว